เจนสุดา ดีใจ วุ้นเส้นถูกขอแต่งงาน คาดจัดงานปีหน้า แซวว่าที่เจ้าสาวเป็นแม่ศรีเรือน มุ้งมิ้งขึ้น วุ้นเส้น นิก เหมาะสมกันมาก เก็บอาการดีใจไม่อยู่ จนต้องกรี๊ดออกมาเลยทีเดียว นักแสดงมากฝีมือ เจน เจนสุดา ปานโต หลังเพื่อนสาวแก๊งนางฟ้า วุ้นเส้น วิริฒิพา ถูกแฟนหนุ่มนักธุรกิจหนุ่ม นิก ธนภูมิกุล คุกเข่าขอแต่งงานสุดโรแมนติกที่ประเทศฝรั่งเศส ทั้งคู่คบหาดูใจกันมานาน 4 ปี เมื่อวันที่ 24 กันยายน 66 ที่ผ่านมา โดยเจนสุดาเผยว่าดีใจกับวุ้นเส้นมากๆ เพราะแอบเชียร์แอบลุ้นมาตลอด รู้สึกว่าทั้งคู่เหมาะกัน นิกเป็นผู้ชายที่ดี สัมผัสได้ว่าเขารักเพื่อนเราจริงๆ เป็นคนขยัน อยู่ด้วยกันแล้วสบายใจ จับไปไว้ตรงไหนที่มีวุ้นเส้น ก็อยู่ได้หมด ไม่งองแง ไม่มีอะไรต้องติเลย และที่สำคัญเป็นคนทำให้วุ้นเส้นเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี จากที่เราเป็นเพื่อนกับวุ้นเส้นมามากกว่า 20 ปี ไม่เคยเห็นเพื่อนทำกับข้าว แต่พอคบกับนิก เราได้เห็นเพื่อนอยากเป็นแม่ศรีเรือน เข้าครัวทำอาหารมากขึ้นด้วย รวมถึงเป็นผู้หญิงที่มุ้งมิ้งขึ้น ทั้งคู่ตัวติดกัน จนบางทีเพื่อนแอบหมั่นไส้แอบแซวตลอด ยอมรับว่าที่ผ่านมาเชียร์และยุให้นิกขอวุ้นเส้นแต่งงานมาโดยตลอด แต่ก็รับรู้ได้ว่าอาจจะอยู่ในขั้นตอนของการเตรียมตัว ซึ่งวันนั้นก็มาถึงแล้ว เพื่อนอย่างเราก็ดีใจ วุ้นเส้นเองก็ดีใจ เพราะเขารอโอกาสนี้ คงรู้สึกว่าคนนี้เป็นคนที่ใช่ด้วย พร้อมเล่าต่อว่า ครั้งนี้คนรีบร้อนดูเหมือนจะเป็นเจน เพราะเตรียมตัวเป็นเพื่อนเจ้าสาว ตัดชุดเพื่อนเจ้าสาว รวมถึงอาสาจัดชุดให้กับว่าที่เจ้าสาววุ้นเส้น แบบบังคับมัดมือชกแล้วด้วย ตั้งใจว่าวันนั้นต้องเป็นวันของวุ้นเส้น และเป็นวันที่เขาสวยที่สุด เป็นเจ้าหญิงเลย ส่วนฤกษ์แต่งงาน นิก วุ้นเส้น คาดว่าจะเป็นในปีหน้า